บทสาธยายธรรม เรื่องโลหิจจสูตร ตอนที่สอง อวสาน เรื่อง ศาสดาที่ควรท้วงและไม่ควรท้วง ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาในการเลือกเฟ้นศาสดา ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทำลายทิฏฐิอันลามกของโลหิตจพราหมณ์ที่ว่า ผู้บรรลุธรรมแล้วไม่ควรบอกสอนผู้อื่นด้วยเหตุผลและอุปมาที่คมคาย บัดนี้พระองค์ได้ทรงแสดงคำที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก โดยทรงจำแนกศาสดาในโลกนี้ออกเป็นประเภทต่างๆ เพื่อให้ผู้แสวงหาความจริงได้มีหลักในการพิจารณา พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนโลหิตจะ ศาสดาสามจำพวกนี้เป็นผู้ที่ควรท้วงติ่งได้ในโลก และการท้วงติ่งนั้นก็เป็นไปโดยชอบธรรมไม่มีโทษ ศาสดาที่ควรท้วงสามจำพวก หนึ่ง ศาสดาที่ยังไม่บรรลุธรรมและสาวกก็ไม่เชื่อฟัง คือศาสดาที่ออกบวชเพื่อแสวงหาประโยชน์ใด แต่ตนเองก็ยังไม่ได้บรรลุประโยชน์นั้น แล้วยังไปแสดงธรรมสอนผู้อื่น แต่สาวกก็ไม่ตั้งใจฟัง ไม่ปฏิบัติตาม พระองค์ทรงเปรียบศาสดาประเภทนี้ว่า เหมือนบุรุษที่รุกเข้าไปหาสตรีที่กำลังถอยหลังหนี คือเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์ทั้งสองฝ่าย สอง ศาสดาที่ยังไม่บรรลุธรรม แต่สาวกเชื่อฟัง คือศาสดาที่ตนเองยังไม่ได้บรรลุ แต่กลับไปแสดงธรรมสอนผู้อื่น และสาวกกลับตั้งใจฟังและปฏิบัติตาม พระองค์ทรงเปรียบศาสดาประเภทนี้ว่า เหมือนบุรุษที่ละเลยนาของตนเอง แล้วกลับไปขนขวายในนาของผู้อื่น คือเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เพราะนำพาผู้อื่นไปในทางที่ตนเองยังไม่รู้แจ้ง สาม ศาสดาที่บรรลุธรรมแล้ว แต่สาวกไม่เชื่อฟัง คือศาสดาที่ตนเองได้บรรลุประโยชน์แห่งสมณะแล้ว จึงได้แสดงธรรมสอนผู้อื่น แต่สาวกกลับไม่ตั้งใจฟัง ไม่ปฏิบัติตาม พระองค์ทรงเปรียบศาสดาประเภทนี้ว่า เหมือนบุรุษที่ตัดเครื่องจองจำเก่าของตนได้แล้ว แต่กลับไปสร้างเครื่องจองจำใหม่ให้แก่ผู้อื่น ซึ่งเป็นคำพูดของโลหิตจพราหมณ์เอง แต่ในที่นี้หมายถึงการกระทำของสาวกที่ไม่เชื่อฟังนั้น ทำให้คำสอนอันประเสริฐต้องไร้ฝน เมื่อได้ฟังดังนั้น โลหิตจะพราหมณ์จึงได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ศาสดาที่ไม่ควรท้วงในโลกมีบ้างหรือไม่ พระองค์ทรงตอบว่า มีอยู่โลหิตจะ ศาสดาที่ไม่ควรท้วงนั้น ก็คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ทรงบรรลุประโยชน์แห่งสมณะอย่างสมบูรณ์แล้ว และเมื่อทรงแสดงธรรมแก่สาวก สาวกเหล่านั้นก็ตั้งใจฟังและปฏิบัติตาม จนสามารถบรรลุคุณวิเศษต่างๆได้ จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงลำดับขั้นของการปฏิบัติของสาวกในอริยวินัยนี้ โดยละเอียดพิสดารอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่การออกบวช การถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิ และปัญญา จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ สิ้นอาสวะกิเลสโดยสิ้นเชิง เมื่อโลหิตจะพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาที่สมบูรณ์พร้อมเช่นนี้ ก็บังเกิดความสลดใจในทิฏฐิที่ผิดพลาดของตน และได้กราบทูลสารภาพโทษต่อพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง พึงฉุยผมบุรุษอีกผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังจะตกไปสู่เหวนรกไว้ แล้วฉุดขึ้นให้ยืนอยู่บนบกได้ฉันใด ข้าพระองค์ผู้กำลังจะตกไปสู่เหวนรก ก็ได้รับการฉุดขึ้นโดยพระโคดมผู้เจริญฉันนั้นเหมือนกัน จากนั้นเขาได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต เรื่องราวในโลหิตจสูตรนี้ จึงเป็นการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งยวดของการแสดงธรรมว่า เป็นหน้าที่และเป็นมหากรุณาของผู้รู้แจ้ง และเป็นการวางหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเลือกเฟ้นครูบาอาจารย์ ให้แก่ผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์ ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรสุดท้ายในศีลขันธวรรคซึ่งว่าด้วยหนทางในการเข้าถึงความเป็นพรหม อันเป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดของเหล่าพราหมณ์ ผู้ศึกษาไตรเพท เรื่องราวอันน่าสนใจนี้ปรากฏอยู่ในเตวิชสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการเลือกคบหากัลยาณมิตรผู้เป็นครูอาจารย์ ขอจงเลือกศึกษาธรรมจากท่านผู้รู้จริงและปฏิบัติจริง และเมื่อได้พบแล้วก็จงตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนนั้น เพื่อประโยชน์สุขทั้งของตนเองและผู้อื่น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้